นี่ตะขาบนะครับโอ้โหโดนเหยียบอยู่กลางถนนเลยโอ้ สดๆใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ก็คืองูหัวลายลูกศรเจองูตัวที่13นะครับงูตัวนี้นะครับก็คืองูเขียวหางไหม้นะครับ สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้นะผมจะพาทุกคนมาเดินดูสัตว์นะครับแต่สัตว์ที่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินดูเนี่ย ไม่ได้เป็นสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่เป็นสัตว์ที่ถูกรถเหยียบนะครับตายอยู่บนท้องถนนนะครับหรือว่าเป็นสัตว์ที่ตายอยู่บนท้องถนนนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าเราจะเจอสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับไปลุยกัน เรามาเจองูตัวหนึ่งนะครับโดนเหยียบอยู่ตรงนี้ งูตัวนี้นะครับโดนเหยียบจน เละมากแล้วนะครับดูแทบไม่ออกแต่งูตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นงูกินทากนะครับน่าจะเป็นงูกินทากจุดขาว เราสังเกตดูจากเกล็ดของมันนะครับ เกล็ดเป็นสีดำแซมกับสีขาวนะครับโดนเหยียบจนแบนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ไปดูว่ายังมีสัตว์อย่างอื่นอีกไหมนะครับ โอ้ ตรงนี้ครับตรงนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ งูตัวนี้ดูปุ๊บรู้เลยนะครับว่าเป็นงูอะไรนะครับงูตัวนี้ก็คืองูปีแก้วนะครับน่าจะเป็นงูปีแก้วลายกระเราสังเกตดูจากใต้ท้องนะครับแล้วก็ลักษณะเกล็ดของเขา งูปีแก้วเนี่ยก็เป็นงูที่ ไม่มีพิษนะครับแต่ฟันของเขาเนี่ยจะคมมากเลยนะครับเวลาที่เราเจองูปีแก้วเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีพิษแต่เราก็อย่าไปจับตัวเขานะครับเพราะว่าการที่เราไปจับตัวเขาด้วยมือเปล่าเพราะคิดว่าเขาเป็นงูที่ไม่มีพิษเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยถ้าเขาฉกกัดเรานะครับฟันของเขาเนี่ยจะคมมากคมเหมือนกับใบมีดเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราโดนกัดเนี่ย แผลที่ถูกกัดเนี่ยอาจจะเหวอะหวะได้นะครับแล้วก็เลือดเนี่ยจะไหลแบบไม่หยุดเลยนะครับ ผมมาเจอ ซากสัตว์ตัวหนึ่งนะครับลักษณะของมันเนี่ยเหมือนกับงูนะครับแต่จริงๆแล้วสัตว์ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่งูนะครับ ผมรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ใช่งูนะครับเรามาสังเกตดู นี่ครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านข้างของเขาเนี่ยมีแถบเส้นสีเหลืองนะครับแล้วก็สัตว์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีเกล็ดนะครับถ้าเป็นงูเนี่ยมันจะต้องมีเกล็ดแต่ สัตว์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีเกล็ดนะครับ เขียดงูเนี่ยก็เป็น สัตว์ตระกูลเขียดนะครับกบเขียดเพียงแต่ว่าลักษณะของมันเนี่ยคล้ายกับงูนะครับก็เลยทำให้เขาได้ชื่อว่าเขียดงูซึ่งเขียดงูเนี่ยก็จะกินไส้เดือนเป็นอาหารนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าเขียดงูเนี่ยจริงๆผมเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ตัวนี้ไว้แล้วนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า ลักษณะของมันเป็นยังไงนะครับ นี่ลักษณะของเขียดงูก็คือจะมีขนาดตัวยาวดูคล้ายกับงูนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่งู เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่ามันไม่มีเกล็ดนะครับมันจะเป็นปล้องๆคล้ายๆกับไส้เดือนนะครับเห็นไหมครับ มีสัตว์โดนเหยียบอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นอึ่งอ่างนะครับ เราสังเกตได้จากลายบริเวณ ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนขา ดูลักษณะโดยรวมแล้วน่าจะเป็นอึ่งอ่างครับ อึ่งอ่างก็โดนเหยียบด้วยนะครับ โอ้ นี่ โอ้โหตัวนี้คืออะไรผมไม่มั่นใจครับน่าจะเป็นคางคกหรือว่ากบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่โดนเหยียบเราจะเห็นนะครับว่าขาของเขาเนี่ยเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอย่างพวกกบพวกคางคกอย่างแน่นอนนะครับ นี่กระดูกสันหลังนะครับ มันเป็นกบเป็นคางคกอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ย มันเละไปหมดแล้วนะครับมันดูไม่ออกว่าเป็นกบหรือว่าคางคกชนิดไหนนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับอึ่งอ่างก็โดนเหยียบแค่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ตัวนี้ไม่น่าใช่อึ่งอ่างครับเพราะว่ามีขนาดตัวที่ใหญ่มากนะครับ น่าจะเป็นกบหรือเป็นคางคกอย่างแน่นอน เอื้อ เรามาเจอตัวทากนะครับโดนเหยียบ อันนี้แบนแล้วนะครับ ด้านข้างของตัวทากนะครับบริเวณแถวนี้น่าจะเป็นเมือกของมันนะครับนี่เห็นไหมครับเมือกทากตัวนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นทากดูดเลือดนะครับแต่ เป็นทากขนาดตัวใหญ่แล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกัน โอ้ ผมเห็นซากสัตว์ตัวนี้นะครับผมรู้สึกโอ้โหเสีย ได้แล้วก็เสียใจมากนะครับ ผมเห็นปุ๊บผมรู้เลยนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับ สัตว์ตัวนี้นะครับก็คือ จิ้งเหลนด้วงนะครับซึ่งจิ้งเหลนด้วงเนี่ยก็เป็น สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่คนเนี่ยมีโอกาสพบเจอได้น้อยมากนะครับต้องเรียกว่า อาจจะเรียกว่า1ในแสน1ในล้านก็ได้นะครับที่จะมีโอกาสได้เจอตัวเป็นๆในธรรมชาตินะครับก็คือ ประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามีน้อยคนมากนะครับที่จะมีโอกาสเจอ จิ้งเหลนด้วงตัวเป็นๆในธรรมชาตินะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีชื่อแบบเป็นทางการนะครับผมรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นจิ้งเหลนนะครับนี่เราสังเกต ได้นะครับว่าส่วนตรงหางเนี่ย มันเคยขาดนะครับแล้วก็มันงอกใหม่เห็นไหมครับมันจะมีเกล็ดด้วยนะครับ มันจะมีเกล็ด อันนี้คือเราเจอแค่ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นส่วนหางแต่ส่วนหัวเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่ามันหายไปไหนแล้วแต่ผมเห็นแล้วผมรู้เลยนะครับว่ามันเป็นจิ้งเหลนด้วงนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะครับว่า รูปร่างหน้าตาของจิ้งเหลนด้วงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่ง ผมเคย ถ่ายภาพของจิ้งเหลนชนิดนี้ไว้ได้ด้วยนะครับ จิ้งเหลนด้วงนะครับก็เป็นจิ้งเหลนที่ไม่มีขาซึ่งรูปร่างลักษณะโดยรวมของมันเนี่ยจะดูคล้ายกับงูมากนะครับเวลาที่คนเจอเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นงูนะครับเห็นแล้วรู้สึกเสียดายนะครับว่า ทำไมเราถึงไม่มีโอกาสได้เจอตอนตัวเป็นๆนะครับคือเรามีโอกาสมาเจออีกทีก็เหลือแค่เศษซากนะครับให้เราได้เห็นนะครับเป็นสัตว์ที่ พบเจอตัวยากมากๆเลยครับอีกชนิดหนึ่งซึ่ง ทั้งชีวิตผมเนี่ยผมเจอแค่ไม่กี่ครั้งนะครับสำหรับสัตว์ชนิดนี้ เรามาเจองูโดนเหยียบอีกแล้วนะครับโอ้ ตัวนี้ชัดเจนครับตัวนี้คืองูกินทากนะครับงูกินทากจุดขาว งูกินทากจุดขาวเนี่ยก็เป็น งูอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ไม่มีพิษแล้วก็ งูกินทากเนี่ยสาเหตุที่เขาได้ชื่อว่างูกินทากเพราะว่าเขาเป็นงูที่กินตัวทากเป็นอาหารนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะเข้าใจว่างูเนี่ยจะกินหนูใช่ไหมครับกิน สัตว์ชนิดอื่นๆกินไก่กินกบอะไรพวกนี้เป็นอาหารนะครับแต่ยังมีงูอีกหลายชนิดนะครับที่กินอาหารแปลกๆนะครับอย่างเช่นงูรังแหนะครับกินไส้เดือนเป็นอาหารอย่างงูกินทากเนี่ยก็กินตัวทากเป็นอาหารอย่างเดียวนะครับถ้าไม่มีตัวทากเนี่ยงูชนิดนี้ก็จะสูญพันธุ์ไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาเจอลูกกิ้งก่าตัวหนึ่งนะครับโดนเหยียบอยู่บนท้องถนนนะครับซึ่ง มันก็ยังไม่ได้ ถูกเหยียบนานมากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ แค่เมื่อวานหรือไม่ก็วันนี้แหละครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาลูกกิ้งก่าตัวนี้ก็คือลูกกิ้งก่าแก้วนะครับเป็นกิ้งก่าแก้ว ซึ่งถูกเหยียบตายอยู่บนท้องถนนนะครับกิ้งก่าแก้วเนี่ย ก็จริงๆแล้วก็เป็น สัตว์คุ้มครองนะครับหรือว่าเป็นสัตว์ที่ถ้าเราไปจับหรือว่าเราไปทำร้ายมันเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือ คนที่เขาขับรถมาเหยียบเนี่ยเขาก็คงจะไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็รวมถึงตัวสัตว์ด้วยนะครับตัวสัตว์ก็ไม่รู้ว่าบนท้องถนนแบบนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อตัวเขานะครับคือเขาก็ใช้ชีวิตไปตามสัญชาตญาณของเขาเวลาบนท้องถนนเนี่ยมันมีแมลงหรือว่ามีแดดเนี่ยก็อาจจะทำให้กิ้งก่าเนี่ย วิ่งมากินแมลงนะครับแล้วก็รถวิ่งผ่านไปมารถก็มาเหยียบนะครับกรณีแบบนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นความผิดของตัวสัตว์อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะบอกว่ามนุษย์เป็นคนผิดไหมมันก็ไม่เชิงอะครับเพราะว่าคนที่เขาต้องวิ่งรถเดินทางทำมาหากินนะครับเขาก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะเหยียบสัตว์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ เสียใจกับน้องกิ้งก่าด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกกิ้งก่าแก้วนะครับ ผมเจอด้วงนะครับโดนเหยียบตายอยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะครับดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นด้วงหนวดยาวนะครับ แต่หนวดของเขาเนี่ยน่าจะหายไปหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับติดกับถนนเลยติดแน่นเอียด โอ้แกะไม่ได้แล้วนะครับ มันติดกับถนนแล้วนะด้วงหนวดยาวเนี่ยก็เป็นด้วงอีกชนิดหนึ่ง นะครับที่อยู่ในประเทศไทยจริงๆเนี่ยด้วงหนวดยาวเนี่ยมีหลายชนิดมากเลยนะครับแล้วก็ด้วงหนวดยาวเนี่ยเป็นด้วงที่ อยู่ในธรรมชาติแล้วก็อาศัยกินน้ำยางไม้เป็นอาหารของเขานะครับตัวอ่อนด้วงเนี่ยก็จะเจาะกินต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สด ก็ได้นะครับมี บางชนิดก็กินไม้แห้งด้วยนะครับซึ่งด้วงเนี่ยมันก็มีประโยชน์กับ ระบบนิเวศเช่นกันนะครับ โดยที่มันเนี่ยช่วยกำจัดเศษซากไม้นะครับที่มันแห้งตายไปแล้วนะครับช่วยย่อยสลายให้มันกลายเป็นปุ๋ยนะครับหรือต้นไม้บางชนิดเนี่ยที่มีจำนวนเยอะเกินไปเนี่ยด้วงพวกนี้นะครับก็จะช่วยไปเจาะไปทำลายต้นไม้นะครับให้ต้นไม้มันตายนะครับ จะได้มีพื้นที่ว่างแล้วก็พื้นที่โล่งให้แสงแดดส่องถึงพื้นนะครับ เปิดโอกาสให้ต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ยได้เจริญเติบโตงอกงามขึ้นมานะครับนี่ก็คือหน้าที่ของตัวด้วงนั่นเอง เราเจองูถูกเหยียบอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็คืองูกินทากจุดขาวนะครับ ผมเดินมานะประมาณสัก 400-500 เมตรนะครับก็ เห็นงูถูกเหยียบนะครับประมาณสัก6ตัว7ตัวได้แล้วนะครับก็คือ มันเยอะมากเลยนะครับในพื้นที่แถบนี้เนี่ยยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีงูมีสัตว์แปลกๆที่โดนรถเหยียบบ่อยมากนะครับซึ่งมันก็มีทั้งซากเก่าแล้วก็ซากใหม่นะครับอย่างตัวนี้ก็เริ่มเก่าแล้วแต่ เรายังเห็นชัดเจนนะครับว่ามันคืองูกินทากจุดขาวนะครับ เราเจองูถูกเหยียบอีกแล้วนะครับ นี่เป็นงูกินทาก เจองูอีกแล้วถูกเหยียบ นี่ งูกินทากอีกแล้วนะครับ เยอะมากเลยบริเวณนี้งูกินทาก เจองูถูกเหยียบอีกแล้ว ผมเจอเศษซากงูโดนเหยียบอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่11แล้ว ตัวที่11นะครับ ผมคิดว่าวันนี้เราน่าจะเจอถึง20ตัวอย่างแน่นอนนะครับ โอ้ สดๆใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ งูรังแหนะครับหรือว่า งูหัวไร้ลูกศรโอ้โห เห็นไหมครับว่าทำไมมันถึงได้ชื่อว่างูหัวไร้ลูกศรนะครับเพราะว่าบริเวณท้ายทอยของเขานะครับ จะเป็นรูปลูกศรนะครับเป็นงูที่ไม่มีพิษอีกแล้วนะครับซึ่ง เป็นตัวที่12แล้วนะครับที่เรามาเจอ ก็งูชนิดนี้เนี่ยมีลักษณะพิเศษนะครับก็คือเป็นงูที่กินเฉพาะไส้เดือนเป็นอาหารนะครับไม่กินสัตว์อย่างอื่นเลยนะครับก็จะกินเฉพาะไส้เดือนแล้วก็ ช่วงโอกาสที่เราจะเห็นเขาเนี่ยก็เป็นช่วงหน้าหนาวแบบนี้อย่างเดียวนะครับเราถึงจะมีโอกาสได้เจอเขาเพราะว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งหรือว่าเป็นช่วงฤดูกาลอื่นนะครับเขาก็จะไปเก็บซ่อนตัวนะครับเพราะว่าอาหารของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วก็เขาก็จะสงวนพลังงานไว้นะครับโดยที่เขาจะไม่ค่อยออกไปไหนให้คนได้พบเจอนะครับ อย่างช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหน้าหนาวซึ่งไส้เดือนเนี่ยก็จะออกมาเยอะนะครับเขาก็เลยจะออกมากินไส้เดือนด้วยก็เลยทำให้เขาเนี่ยถูกรถเหยียบอยู่บนท้องถนนแบบนี้นะครับ เป็นงูที่สวยงามมากแล้วก็สามารถแผ่แม่เบี้ยได้เหมือนกับงูเห่างูจงอางด้วยนะครับแต่ ตอนนี้เรามาเจอก็ตายไปแล้วนะครับ เจองูตัวที่13นะครับ งูตัวนี้นะครับก็คืองูเขียวหางไหม้นะครับก็เป็นงูเขียวหางไหม้ท้องเขียวนะครับแล้วก็เป็นตัวผู้ด้วยรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นตัวผู้ก็เพราะว่า มันมีแถบเส้นสีแดงนะครับบริเวณใต้ท้อง ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยมันจะไม่มีเกล็ดสีแดงนะครับอยู่ใต้ท้องแบบนี้นะครับจะเป็นสีเขียวทั้งตัวเลยแต่ถ้าเป็น ตัวผู้เนี่ยก็จะมีเส้นสีแดงแบบนี้นะงูเขียวหางไหม้ท้องเขียวนะครับก็เป็นงูเขียวอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีพิษค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับก็ ผมเคยถูกงูชนิดนี้กัดด้วยนะครับก็ถึงขั้นกับที่จะต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคตัวที่13นะครับเป็นงูพิษนะครับเป็นตัวแรกที่เราเจอแล้วก็เป็นงูพิษ มีผีเสื้อโดนรถเหยียบตรงนี้ด้วยนะครับขนาดเป็นแมลงหรือว่าเป็นสัตว์ที่บินได้นะครับบางครั้งบางทีเนี่ยก็อาจจะยังถูกรถชนแล้วก็ตกลงมาแล้วก็โดนรถเหยียบนะครับนี่มีมดกำลังกินตัวผีเสื้ออยู่ด้วย เราเจองูตัวที่14นะครับงูตัวนี้ก็เป็นงูรังแหนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็น ฟอร์มที่เป็นตัวสีเหลืองนะครับเห็นไหมครับ งูสีเหลืองเนี่ยปกติเนี่ยเราไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ชนิดนะครับอย่างที่เราเห็นชัดๆก็เป็นงูเหลือมงูหลามอะไรแบบนี้นะครับที่เป็นโทนสีเหลืองส่วนงูชนิดอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับที่เป็นสีเหลืองสดแบบนี้ งูรังแหเป็นงูที่สวยงามมากครับ ไส้เดือนนะครับ แม้แต่ไส้เดือนก็ไม่รอดนะครับ ไส้เดือนเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เป็นสัตว์ที่ มีประโยชน์มากเลยนะครับกับ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ แทบไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เราเลยนะครับหรือว่าสัตว์ใดๆนะครับไส้เดือนเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะเป็นอาหารของสัตว์อื่นแล้วก็เกิดมาเพื่อที่จะช่วย สร้างปุ๋ยให้กับโลกของเราจริงๆนะครับ ผมมองไม่เห็นโทษของไส้เดือนเลยจริงๆ ผมมาเจอรอยคราบเลือดนะครับ เป็นรอยคราบเลือดเลย น่าจะเป็นงูนะครับโดนชนหรือโดนเหยียบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนโดนชนแล้วก็โดนเหยียบตรงนี้ แล้วก็เป็นรอยคราบเลือดเหมือน มันเลื้อยนะครับเลื้อยมาทางนี้นะครับ แล้วก็ รอยคราบเลือดมาสุดตรงนี้น่าจะเลื้อยเข้าไปในป่านะครับเพราะว่า ดูจากลักษณะนะครับเหมือนเป็นรอยเลื้อยของงูนะครับน่าจะเป็น งูที่มีขนาดตัวใหญ่แล้วก็โดนเหยียบนะครับหรือว่า โดนชนนะครับแล้วก็ เลื้อยเข้าป่าไปนะครับก็น่าจะบาดเจ็บอย่างแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมครับรอยคราบเลือด เป็นเรื่องที่น่าหดหู่นะครับ ถนนเนี่ยก็ ผมจะไม่โทษสัตว์แล้วก็จะไม่โทษมนุษย์ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ บนท้องถนนเนี่ยแทบจะทุกตารางเมตรนะครับก็จะมี ร่องรอยของการถูกรถเหยียบของการถูก ชนของอะไรแบบนี้นะครับแทบจะทุกตารางเมตรเลยนะครับ นี่คือความโหดร้ายที่เรามองไม่เห็นนะครับบนท้องถนน โอ้ มาดูนี่ครับ นี่ตะขาบนะครับโอ้โหโดนเหยียบอยู่กลางถนนเลย เป็นตะขาบบ้านนะครับที่ ลักษณะเป็นตัวสีแดงนะครับซึ่งตะขาบเนี่ยตะขาบไทยเนี่ยเฉพาะตะขาบบ้านก็มีเป็น10ชนิดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตะขาบบ้านด้วยนะครับที่มีขนาดตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับตะขาบก็ไม่รอดนะครับโดนเหยียบอยู่กลางถนนเลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าตะขาบเนี่ยมีพิษนะครับผมเคยถูกตะขาบชนิดนี้กัดเช่นกันนะครับ ผมบอกเลยว่ามันปวดมากนะครับถึงขั้นที่แบบว่า เราอยากจะตัดแขนของเราทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่ามันปวดมากผมคิดว่าการที่ถ้าเราเลือกที่จะตัดแขนของเราออกไปเนี่ยบาดแผลน่าจะเจ็บปวดไม่เท่าที่เราปล่อยให้พิษของมันเนี่ยไหลอยู่ในร่างกายของเรานะครับผมเคยคิดแบบนั้นเลยนะครับ ตะขาบก็ไม่รอดนะครับโดนเหยียบอยู่กลางถนนเลย ลูกงูนะครับลูกงูกินทากอีกแล้ว เป็นงูตัวที่15ที่เราเจอแล้วนะครับ เราเจองูทั้งหมด15ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกเรื่อยๆนะผมเชื่อว่าเราจะยังเจออีก เราเจองูอีกแล้วนะครับงูตัวนี้ก็เป็นตัวที่16แล้ว เป็นงูหัวลายลูกศรนะครับเป็นตัวที่3ที่เราเจอ ก็วันนี้เราเจองู10กว่าตัวแล้วนะครับแต่งูที่เป็นงูพิษเนี่ยก็มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับก็คือเจ้างูเขียวหางไหม้ เอาละครับหลังจากที่ผมพาทุกคนนะครับเดินดูสัตว์เป็นเวลา2ชั่วโมงนะครับเราก็เจอสัตว์เยอะแยะมากมายนะครับที่ถูกรถเหยียบตายอยู่บนท้องถนนนะครับเราเจองูถึง16ตัวนะครับซึ่งมันอาจจะน้อยกว่าที่ผมคิดไว้นิดหนึ่งแต่ก็ถือว่ายังเป็นจำนวนที่มากพอสมควรนะครับถึง16ตัวเลยนะครับแล้วก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นอึ่งเป็นกบหรือว่าเป็นสัตว์ชนิดต่างๆเป็นแมลงนะครับที่ ถูกรถเหยียบนะครับก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่บางครั้งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ทันได้สังเกตนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบอะไรแบบนี้นะครับได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเกี่ยวกับสัตว์แล้วก็สิ่งมีชีวิตตรงนี้นะครับไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับรถเยอะมากจริงๆครับบ๊ายบาย